พ่อจะไปหาคำแก้วนะ ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม พ่อไปเถอะ ดีแล้วพ่อไปหาคำแก้วนะหนูก็สงสารมันเหมือนกัน แต่หนูนั่งรถหนูเวียนหัวหนูจะอ้วกหนูไม่ไปนะหนูจะอยู่บ้าน แหมรู้นะตอนเย็นมาวินจะมาหาใช่ไหม <laughs> ทำเป็นอยู่บ้าน มันไส้ มันไส้ เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำ ไม่มาวิน ไอ้มาวินมึงมานั่งรอเลยนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เยี่ยมคำแก้ว สงสาร ผมไม่ได้มาตั้งนานแล้วครับผม บอกซอมบี้แล้วบอกว่าวันนี้ผมขอไป เยี่ยมคำแก้วนะ ไม่รู้นางเป็นยังไงมั่ง นางประจำเซเว่นอยู่ตรงนี้ เรามาลุ้นอยู่ ว่านางอยู่ไหม อันนี้มันจะเป็นตัวอำเภอ เฮ้ยนางอยู่ คน นางอยู่ แต่นางนอนหลับ นางกำลังนอนหลับอยู่อะ แต่เราอะที่ยังไม่อยากรบกวนนางนะแต่ให้นางนอนอยู่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะ เดินไปซื้อหมูมาให้นาง ตอนนี้ผมเดิน ไปซื้อหมูทอดตรงร้านโน้นแล้วเดี๋ยวเรามาให้คำแก้วกัน ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวอำเภอแจ้ห่ม ตอนนี้ผม จะมาซื้อหมูทอดร้านประจำ คำแก้วเขาชอบกิน และเดี๋ยวเราซื้อไปฝากซอมบี้ด้วย ถึงแล้ว
ครับอะไรดีคะ
ไก่สองน่อง แล้วก็
น่องใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็หมู เอ๊ะ คือผมจะซื้อหมูให้คำแก้ว แล้วเดี๋ยวแบ่งให้ซอมบี้ด้วยดีกว่า แล้วพ่อซอมบี้จะกินอะไรอะ คือมันต้องมาช่วงเย็นน่ะถ้าไม่ได้มาช่วงเย็นเนี่ยมันก็จะไม่มีขาย ไอ้หมูทอดตรงนี้เพราะหมูทอดเนี้ยคำแก้วเขาจะกิน นอกนั้นผมมาก็จะไม่มีร้านอะไรก็จะมีในเซเว่นเซเว่นมันก็ไม่ค่อยกินอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตอนนี้ผมซื้อ หมูทอด ไก่ทอดหมูทอดผมจะแบ่งให้คำแก้ว เดี๋ยวผมจะแบ่งให้มันแต่มันนอนอยู่เดี๋ยวผมต้องเข้าไปซื้อน้ำก่อนเดี๋ยวให้มัน เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อน้ำในเซเว่นแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาให้มันดีกว่า ตอนนี้นางกำลังนอนอยู่ นางกำลังนอนหลับอยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อน้ำในเซเว่นด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกเอาหมูให้มัน รออยู่ข้างหน้ามันนอนอยู่ตอนนี้ผมจ่ายของ ซื้อน้ำให้ผมออกมาแล้วแต่คำแก้วยังไม่ตื่นเลย ผมจะเรียกมัน คำแก้ว คำแก้ว คำแก้วนี่ มันจำได้อ่ะโอ้สวัสดีมา มาจับกันก่อน โอ้เป็นยังไงบ้างแต่มันไม่สบายอ่ะ เอามา เร็วเร็ว เดี๋ยวผม จะให้มันมา เอามา เอาเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว ผมจะ อ่ะครับ คำแก้วมาเนี่ยเร็วเร็วเร็วกินเอาแก้ว สงสารมันนะครับแก้วมา แต่เขานางจะเชิดเชิดนะผมก็จะมา คำแก้วกินนะเดี๋ยวกินน้ำ สารมันนะ มันเหมือนมันจะไม่สบายอะ ทุกคน คือผมบอกซอมบี้บอกว่าจะมาเยี่ยมคำแก้วแต่คำแก้วนี้กินหมูแก้ว อันนี้หมู สงสารนางอะ ตอนนี้ผมซื้อหมูให้นางกินอยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะ แต่นางดูผอมมากเลย คือ นางผอมมาทุกคนสงสารนางอะ แต่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ คือ นางคือ นางจะอยู่ตรงเซเว่นตรงเนี้ย ก็ ผมได้จับ ผมได้ลูบหัวมันแล้วอะ ได้ลูบหัวมันแล้ว ผมอยากกอดมันมากเลยอยากให้ความอบอุ่นมันมากเลย แต่ตรงนี้มัน คือมันเป็นตลาดเห็นไหมคนก็จะเดินไปเดินมา เขาก็จะบอกว่าไอ้คนนี้มันทำอะไร แต่ถ้าคนรักหมาเขาก็จะชอบอยู่ถ้าคน รักหมานะว่าเห็นเราเอาข้าวมาให้หมาใช่ไหมแต่ถ้าคนไม่รักเขาก็ไม่ชอบ โอ้คำแก้วกินหมดเลยเหรอ กินน้ำมาเดี๋ยวน้ำให้ เดี๋ยวก่อน คือสรุปแล้วที่ผม ตอนแรกผมจะแบ่งให้ไอ้ซอมบี้ใช่ไหมผมให้คำแก้วหมด คำแก้วหมดเอาคำแก้วกินก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ เอากินก่อน กินก่อนกินน้ำด้วย มีน้ำด้วยนี่น้ำคือทุกคนเขาบอกว่าถ้ามันกินพวกหมูทอดอะไรมันต้องมีน้ำตาม ซื้อน้ำให้มันด้วย เป็นยังไง เอายังไงอะ อิ่มเหรอ อิ่มเหรอ มันมองรถกระบะ ไปไหนอะ มันไป มันตามรถกระบะไปมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว คำแก้ว มากินก่อนกินให้หมดก่อนอย่างนี้ไม่กินมา คำแก้ว นางบอกว่าฉันอิ่มแล้ว เอายังไงอะ นางก็จะไปอยู่หน้าเซเว่นต่อ กินน้ำอ่ะน้ำอ่ะ ทำไมกินน้ำอ่ะ หามากินน้ำเนี่ย นางกินเสร็จแล้วนางก็ไป เฝ้าหน้าเซเว่นต่อแล้ว มากินนะ ไปเลย อ่ะ มาเลย เอามากินให้หมดดิ ฮะ นางบอกว่าฉันกินอิ่มแล้วเธอ ขอบคุณนะ นางก็จะไป เฝ้าหน้าเซเว่นต่อ เหมือน นางคงคิดว่า เดี๋ยวผู้จัดการเห็นฉันอู้งานเพราะว่าฉันต้อง เฝ้าหน้าเซเว่น อ๋อจริงๆผมสงสารมันเดี๋ยวผมอยากคุยให้ตลกเฉยๆดูนางนอนก่อน นางมอง จริงๆชีวิตนางน่าจะวุ่นวายเหมือนกันผมเห็นดูคนเดินเข้าเดินออกในเซเว่น ผมลูบหัวแป๊บเดียวเองอะ มาเร็วๆๆกิน มากินก่อน ตอนนี้นางเดินมากินกินให้หมด เดี๋ยวจะเก็บแล้ว ตอนนี้นางเดินมากินใหม่ คำแก้ว หนูเป็นยังไงมั่ง กินน้ำด้วยนะ ดูทุกคนดูคำแก้วนะ คือผมซื้อหมูตอนแรกผมแบ่งให้ซอมบี้ด้วยคือไปมาผมเห็นคำแก้วกินไม่อิ่ม ผมก็เลยให้คำแก้วหมดเลย คือสงสารมันคือนานๆมาทีก็ ให้มันกิน คำแก้วอร่อยไหม แต่ผม น้ำนั่นนะคำแก้วน้ำสะอาดเลย ไม่รู้ผม ตอนแรกผมกะแบบจะเก็บแล้วอะ เพราะว่าคิดว่ามันกินไม่หมดใช่ไหมกำลังจะเก็บ แต่เห็นนางเดินมาอีกรอบก็เลยให้อยู่เพราะว่าตรงหน้าเซเว่นคนจะเดินเยอะมาก คนจะเดินเข้าเดินออก ไอ้ปะ ไอ้ปะ น้ำนะ น้ำกินน้ำ น้ำเนี่ยก็ น้ำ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  นางไม่กินน้ำอ่ะกินน้ำป่ะ กินน้ำป่ะ น้ำ ทุกคนก็คงคิดว่าผมคุยกับหมามามาจับมือ ไม่ละนางไปละ คำแก้วมันไม่กินน้ำเว้ย ทุกคน คือมันกินอิ่มแล้วมันก็เดินเชิดมาเฝ้า หน้าเซเว่นต่อ อะไรมากินน้ำป่ะ คำแก้วมากินน้ำป่ะ นางบอกว่าวางไว้นั่นเถอะเดี๋ยวฉันหิวฉันก็จะมากินเอง นี่นะนี่นะ เนี่ย อ่ะ วางไว้นี่นะ <laughs> นางแบบว่าชำเลืองมองว่าเออโอเควางไว้ตรงนั้นแล้วหนุ่ม คือ จริงๆอะผม ถ้า ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นที่พลุกพล่านคนเยอะผมก็อยากกอดมันครับอยากให้ความอบอุ่นมันเหมือนกัน แต่มันคนเข้าคนออกเซเว่นน่ะคนเยอะ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่า โลกนี้มันมีสองด้านเสมอ มันมีคนรักหมาแล้วก็คนไม่รักหมาเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย คนที่รักหมาเห็นหมาเขาก็จะสงสารเหมือนผมก็จะรู้สึกดียิ่งเราเห็นคนให้ข้าวด้วยเราก็จะรู้สึกแบบ ชื่นใจรู้สึกดีใจแต่บางคนถ้าไม่รักหมาเขาก็จะ รู้สึกว่าทำอะไร <chuckles> ทำไรบ้าเปล่า หรือ สิ้นเปลืองเงินอะไรประมาณนั้นนะครับผม